ช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญที่สำคัญและสวยมากๆ คมชัดมากๆนะครับ และก็มีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังมากๆ ขององค์เกจินะครับ ซึ่งทุกท่านรู้จักกันดี นั่นคือองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ แห่งวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงที่มีผิวทองแดงสวยงามและชัดเจนมากครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณหลังอนุสาวรีย์วีรชนค่ายปักธงชัยนะครับ ปี 26 นะครับ ออกวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ครึ่งองค์นะครับจารึกข้อความด้านบนวัดสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ด้านล่างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เป็นเหรียญวงรีนะครับ เหรียญรูปไข่นะครับพลิกไปให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ มีอนุสาวรีย์วีรชนทหารพรานค่ายปักธงชัยจารึกข้อความอนุสาวรีย์วีรชนทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับ ปี 26 นะครับ ที่ระลึกนะครับ สร้างศาลาอเนกประสงค์ยงใจยุทธนะครับ วัดบ้านโนนแดงอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ 17 ธันวาคมปี 26 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ออกวัดสระแก้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามคมชัดและหายากเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ๆเหรียญเดิมๆนะครับ ที่ถ้า FC ทุกท่านเห็นแล้วก็คงจะไม่ต้องให้ผมได้อธิบายมาก ก็คงจะทราบว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความคมชัดขนาดไหน และเป็นเหรียญเก่าขนาดไหนนะครับ เป็นเหรียญแท้ๆที่หาได้ยากมากนะครับสำหรับรุ่นนี้และเป็นรุ่นที่นิยมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งของเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ